ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ช้าๆนะคะ อ่า ยิ้มสวยๆเลยค่ะ แชะแชะโอเค บัณฑิตน้อยเดินทางมิตรแก้วเลยค่ะ เดินไปทางมิตรแก้วเลย สอง เด็กชายทันทีวิยาพร ยิ้มหล่อๆเลยครับน้องแกมคนเก่ง อ่า ยิ้มหวานๆ เก่งมาก สาม เด็กหญิงอัญญาเพชรแท้ เก่งมากเลยค่ะ สี่ เด็กชายทาวินภักดีไทย ยิ้มหล่อๆเลยครับ ห้า เด็กชายมาตุภูมิ ไววานิชกิจ ยิ้มหล่อๆเลยครับ ลูกชายสุดหล่อ เก่งมากครับ หก เด็กชายธกรสุขอนันต์ ยิ้มหล่อๆเลยครับ อามิออม เจ็ด เด็กหญิงพิมพ์ณฐาสวนแก้ว ยิ้มสวยๆเลยค่ะลูก สมาย แปด เด็กหญิงพรปรารถนารังสีสุริยัน ยิ้มสวยๆเลยค่ะ คนเก่ง เก้า เด็กชายฉัตรวิวัฒน์เจียมสนิทกุล ยิ้มหล่อๆเลยครับคนเก่งน้องอนัทสุดหล่อคนเก่ง ยิ้มเลยครับหนึ่งสองสาม อ่า สิบ เด็กหญิงณริรินตีรณชัยดีกุล อ่ายิ้มสวยๆเลยค่ะคนเก่ง สิบเอ็ด เด็กชายจุนเนตรพิรมพิน อ่ายิ้มหล่อๆเลยครับเก่งมาก สิบสอง เด็กชาย Nattinont เอี่ยมมานนท์ อ่ายิ้มหล่อๆเลยครับน้องนนท์ เก่งมากค่ะ สิบสาม เด็กหญิงณัฐนิชาพงศิรินิมิตร ยิ้มสวยๆเลยค่ะ สิบสี่ เด็กชายภูนัทธนทวีวงศ์ ยิ้มหล่อๆเลยครับคนเก่ง สิบห้า เด็กชายวชิรวิทย์ศรีสิริวรรณา ยิ้มหล่อๆเลยครับคอปเตอร์คนเก่ง สิบหก เด็กหญิงสุภาพิษเอมหวาน ยิ้มสวยๆเก่งมากเลยค่ะน้องเฟย์ สิบเจ็ด เด็กหญิงระวินนิพาวัฒนรัตน์ ยิ้มสวยๆเลย ค่ะเก่งมากค่ะน้องระดา สิบแปด เด็กชายชยศภูพันนา ยิ้มหล่อๆเลยครับเก่งมากเลยครับ สิบเก้า เด็กชายปานรัตน์สุภมิตร ยิ้มหล่อๆเลยครับ ยี่สิบ เด็กชายก้องเกียรติแก้วนาทม ยิ้มหล่อๆครับ เก่งมากครับ ยี่สิบเอ็ด เด็กชายอรินทร์ชีวจิรโชติ ยี่สิบสอง เด็กชายพัชรดนัยรัตนภพ ยี่สิบสาม เด็กหญิงพันพัชนันราบจิรานนท์ ยิ้มสวยๆเลยค่ะ ยี่สิบสี่ เด็กชายธนกิจโพนิมิตร ยิ้มหล่อๆเลยครับ เก่งมาก ยี่สิบห้า เด็กชายภูวดลบุญเสริมศักดิ์กุล ยิ้มหล่อๆครับ ยี่สิบหก เด็กชายสุวิจักรแป้นไข่ ยิ้มหล่อๆเลยครับ ยี่สิบเจ็ด เด็กหญิงภูรดาขำผู้
แล้วมันใส่ แล้วมันใส่ยังไง วิธีใส่
ยิ้มสวยๆเลยค่ะ ยี่สิบแปด เด็กหญิงชยาภาเล็กวุฒินันท์
ต่อไป ชะ เอ็ม ชะเอม
ยิ้มสวยๆค่ะลูกเก่งมาก ยี่สิบเก้า เด็กหญิงจรินพรอุไรประเสริฐ
นี่ถ้าปอนตีไม่ลงมือ
ยิ้มสวยๆเลยค่ะ สามสิบ เด็กชายออมสินสะสมทรัพย์ ยิ้มหล่อๆเลยครับเก่งมาก และสุดท้าย สามสิบเอ็ด เด็กชายพุทธนันท์บัวลอยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ยิ้มหล่อๆเลยครับน้องนานมิดมิดออมทางโน้นลูก